สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนเอค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะ ข้างหลังนี้ก็ยังคงมีหิมะหลงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าหิมะเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อเช้านี้เองนะคะ และตอนนี้ก็อากาศเย็นมากๆเลยนะ อยู่ที่ประมาณเลของศาตัวเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอทนได้นะ เพื่อคลิปที่มีความสวยงาม แล้วก็ยังมีสาระข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะเอก็มีสิ่งที่เพื่อนๆควรที่จะทราบก่อนที่จะเดินทางมาประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์ได้มีการเปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือทุกวีซ่าสามารถที่จะยื่นแล้วก็เข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์ได้หมดแล้วนะคะ คือเข้าออกประเทศกันได้ตามปกติแล้วนะคะ และวีซ่าประเภทหนึ่งก็คือวีซ่าทำงานนะคะ ที่เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะมีนายจ้างเรียบร้อยแล้ว และหางานได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็กำลัง ลังเลในการที่จะเลือก ที่ทำงานว่าเราจะเลือกไปทำงานที่ไหนดีนะคะ ซึ่งนิวซีแลนด์ก็มีที่ให้เลือกทำงานนี่เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งเกาะเหนือนะคะ แล้วก็เกาะใต้นะคะ แต่เพื่อนๆก็อาจจะยังเลือกไม่ถูกนะว่าจะ ไปที่เกาะไหนดีนะ ทางเกาะเหนือนะคะ เป็นฝั่งที่ค่อนข้างมีอากาศอบอุ่นมากๆนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นภูเขาแล้วก็ทะเลนะคะ ซึ่งเอก็เคยไปอยู่ทางฝั่งเกาะเหนือนะคะ เหนือเกือบสุดนะ ชื่อว่าเมืองมังกานุยนะคะ ก็ตอนไปทำงานได้ปีหนึ่งนะคะ อากาศที่นั่นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หน้าฤดูหนาวนะ จะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าองศาเท่านั้นเองนะคะ จะไม่ได้ใส่เสื้อขนเป็ดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมีความอบอุ่นมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆที่ กลัวอากาศหนาวแล้วก็ไม่ค่อยชอบอากาศเย็นอากาศหนาวนะคะ ก็เอแนะนำให้ไป หางานทำที่เขตทางเกาะเหนือนะคะ ทางเกาะเหนือมีเขตไหนบ้างที่มีงานทำเยอะนะคะ มีการรับสมัครเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเมืองโอ๊กแลนด์นะคะ เมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนิวซีแลนด์นะ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เปรียบเทียบก็เหมือนกับกรุงเทพบ้านเรานะคะ ซึ่งมีการประกาศรับสมัครงานเยอะมากๆเลยนะคะ เอเห็นเขาประกาศในเพจคนไทยในนิวซีแลนด์นะ ทั้งอาชีพเชฟไทย ทั้งอาชีพนวด ทั้งอาชีพพนักงานหน้าร้านในร้านอาหารไทยนะคะ และก็ยังรวมถึงอาชีพที่เป็นอาชีพทำงานกับคนกีวีคนนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ ซึ่งมีเยอะมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถไปหาสมัครงานไปดูในเว็บไซต์ที่เอเคยทำไว้ในคลิปนี้ได้นะคะ ซึ่งเอมีทำไว้ 2 คลิปด้วยกันนะคะ ก็ลองไปหาสมัครงานดูได้ค่ะ ซึ่งในเขตเกาะเหนืออย่างที่เอบอกว่าเป็นเมืองโอ๊กแลนด์ใช่ไหมคะ ที่เขามีการประกาศรับสมัครงานเยอะ แล้วก็จะทำให้เพื่อนหางานได้ง่ายมากๆค่ะ เพราะว่า ถ้าเป็นงานร้านอาหารใช่ไหมคะ ร้านอาหารไทยก็มีร้านอาหารไทยเยอะมากๆนะคะ เป็นร้อยๆร้านเลยนะคะ ซึ่งลักษณะ ของเมืองโอ๊กแลนด์เนี่ยก็เป็นเมืองที่ใหญ่นะคะ มีคนเอเชียเยอะมากๆนะคะ หลายเชื้อชาติมากๆ ทั้งคนจีน คนไทย คนฟิลิปปินส์ และคนที่มาอยู่แรกๆเนี่ยก็อาจจะ ไม่เหงานะเพราะว่ารู้สึกเหมือนอยู่บ้านเราเพราะว่าคนเอเชียเยอะคนฝรั่งคนนิวซีแลนด์ก็อาจจะน้อยไปเลยด้วยซ้ำไปนะคะ เมืองโอ๊กแลนด์ก็เป็นเมืองหนึ่งที่น่าสนใจที่ทุกคนอาจจะลองสมัครงานดูนะคะแล้วก็เป็นฝั่งที่อากาศอบอุ่นเพราะว่าเขาอยู่ในโซนของภาคเหนือนะคะ เมืองต่อมานะคะที่อยู่ในโซนของภาคเหนือเหมือนกันแต่ลงมาช่วงกลางๆหน่อยนะคะ ชื่อเมืองว่าเวลลิงตันนะคะจะอยู่ในเมืองหลวงของนิวซีแลนด์นะคะซึ่งเมืองเวลลิงตันนี่เขาจะมีขนาดเล็กลงมาจากโอ๊กแลนด์นะคะเพราะว่าโอ๊กแลนด์นี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะเอก็เคยไปอยู่เมืองเวลลิงตันประมาณ2 ปีได้นะคะทำงานอยู่ร้านอาหารไทยเหมือนกันนะคะพูดถึงเรื่องของการสมัครงานใช่ไหมคะ เวลลิงตันก็สามารถที่จะสมัครงานได้ง่ายเหมือนกันเพราะว่าก็มีร้านอาหารเยอะนะคะเป็นร้อยๆเหมือนกันนะคะคนไทยคนเอเชียก็เยอะเหมือนกันแต่จะไม่เท่าทางฝั่งของเมืองโอ๊กแลนด์นะคะเพราะว่าเวลลิงตันนี่จะเป็นคล้ายๆกรุงเทพเหมือนกันแต่ว่าจะเล็กลงมาจากโอ๊กแลนด์นิดนึงนะมีคนทำงานเยอะทั้งหลายๆเชื้อชาตินะคะส่วนมากก็จะมีคนนิวซีแลนด์มากกว่าคนเอเชียคนเอเชียจะไม่เยอะมากเท่ากับเมืองโอ๊กแลนด์นะเพื่อนๆก็จะได้บรรยากาศของ ทั้งความเป็นกีวีคนนิวซีแลนด์ด้วยแล้วก็มีเอเชียด้วยนะคะผสมกันไปก็จะไม่น่าเบื่อนะคะก็ถ้าใครสนใจที่จะทำงานในเวลลิงตันนะคะก็เอก็แนะนำว่าโอเคนะเพราะว่าอากาศก็ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะคะทั้งฝั่งเหนือสุด ของเกาะเหนือเนี่ยเขาจะอุ่นมากๆนะคะอาจจะไม่ค่อยหนาวเลยนะคะแต่ว่าเวลลิงตันก็จะได้มีความผสมนะผสมผสานระหว่างร้อนกับหนาวนะคะบางทีก็อากาศเย็นมากหน่อยนะแล้วก็เวลลิงตันจะมีข้อเสียนิดนึงนะคะลมแรงเพราะว่าเขาอยู่ ติดกับทะเลเลยนะคะเพราะว่า มีสนามบินเวลลิงตันด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆมานี่อาจจะตกใจถึงในความแรงของลมนะคะเพราะว่าลมเขาจะ ผ่านเข้ามาทางทะเลนะคะแล้วก็จะผ่านเมืองเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยซึ่งลมแรงมากๆแล้วทุกคนก็อาจจะมีความแบบเย็นนิดนึงนะเย็นกับมันอากาศมันหนาวเพราะลมนั่นเองค่ะลมมันแรงนะคะก็เป็นอีก choice หนึ่งนะคะเมืองเวลลิงตันที่เพื่อนๆอาจจะชอบนะเพราะว่าเอเคยไปอยู่เมืองเวลลิงตันเอชอบมากกว่าโอ๊กแลนด์โอ๊กแลนด์เอยังไม่เคยทำงานนะคะแต่ว่าความรู้สึกของเอนะเอไม่ชอบโอ๊กแลนด์เพราะว่า โอ๊กแลนด์เป็นเมืองที่ใหญ่มากแล้วก็มีความวุ่นวายมากๆนะคะแล้วก็ความปลอดภัยก็อาจจะมีความปลอดภัยน้อยกว่าเวลลิงตันนะคะเพราะว่าอย่างว่านะคะว่าเมืองใหญ่คนเยอะนะคะมีหลายเชื้อชาตินะคะการดูแลก็อาจจะไม่ทั่วถึงแต่ว่าก็ มีการดูแลที่ดีอยู่นะคะก็ยังมีเป็นบางส่วนที่เขาจะมีขโมยของมีลักขโมยอะไรกันบ้างก็มีบ้างสำหรับเมืองใหญ่ๆเนาะแต่ว่า เมืองที่เอแนะนำก็คือเมืองเวลลิงตันก็จะน่าอยู่กว่านะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะเพราะว่าเพื่อนอาจจะชอบเมืองโอ๊กแลนด์เมืองโอ๊กแลนด์เขาจะแบบมีอะไรให้ช้อปปิ้งเยอะมากๆกว่าเมืองเวลลิงตันนะคะต่อมาเป็นเมืองสุดท้ายที่เออยู่นะปัจจุบันนี้นะคะนี่ข้างหลังนี้นะคะคือเมืองที่เออยู่นะเกาะใต้นั่นเองนะคะเกาะใต้นิวซีแลนด์นะคะหลายๆคนก็คงจะเห็นคลิปหลายๆคลิปแล้วก็อาจจะมีหลายๆช่อง YouTube ที่เขาทำลงนะซึ่งเกาะใต้นะคะเอ ชอบมากๆนะเออยู่มาประมาณ 2 ปีแล้วแหละนะคะทำงานมาได้ 2 ปีแล้วนะคะที่ร้านอาหารไทยเหมือนกันนะเอก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเกาะใต้เขามีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ คือ ทุกเมืองก็เป็นมีความเป็นธรรมชาตินั่นแหละแต่ว่าเกาะใต้เนี่ยเขาจะ ออกแนวแบบ slow life มากแล้วก็แบบมีภูเขา ที่สวยๆแบบนี้นะคะ มีบรรยากาศมีธรรมชาติที่แบบว่าเป็นธรรมชาติจริงๆเป็นธรรมชาติที่ยังหลงเหลืออยู่มากๆนะคะและในฤดูต่างๆของเกาะใต้ก็สวยทุกฤดูด้วยนะคะทั้งฤดูร้อนฤดู autumn ฤดูสปริงฤดูสปริงก็คือดอกไม้จะออกดอกเยอะมากนะคะสวยตะการตามีแต่ดอกไม้ไปหมดเลยแล้วก็ฤดู autumn ก็ จะมีใบไม้หลายๆสีนะคะฤดูหนาวก็จะมีหิมะแบบนี้นะคะ ฤดูร้อนก็อากาศแจ่มใสสดชื่นมากเลยนะคะเดินเที่ยวเดินป่าก็สบายเลยนะคะเพราะว่าทางเกาะใต้เนี่ย มีทั้งภูเขาที่สวยๆแล้วก็สามารถ เป็น walking เป็น สำหรับคนที่ชอบเดินป่าเดินเขาเนี่ยก็จะชอบมาเที่ยวทางเกาะใต้นะคะแต่ข้อเสียของเขานะคะข้อเสียของเกาะใต้ก็คือหนาวมากๆถ้าสำหรับใครที่ ไม่ชอบอากาศหนาวหรือว่าทนอากาศหนาวไม่ได้นะคะอาจจะไม่สบายบ่อยหรือว่าสุขภาพไม่ดีถ้าเจอความเย็นความหนาวนะคะฤดูหนาวของเกาะใต้ก็จะติดลบอยู่ที่ประมาณไม่เกิน10องศานะคะ และถ้าเป็นช่วงกลางวันนะคะก็จะเป็นองศาตัวเดียวนะคะตอนนี้ก็ประมาณ4องศาได้แล้วแหละนะหนาวมากๆนะคะก็ถ้าใครไม่ชอบอากาศหนาวก็เอไม่แนะนำให้มาอยู่เกาะใต้นะคะส่วนเคยมีแผ่นดินไหวนะคะแผ่นดินไหวบ่อยนะคะแล้วก็เคยมีแผ่นดินไหวรุนแรงก็มีประมาณหลายครั้งเหมือนกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีแผ่นดินไหวนะแต่ถ้าใครกลัวนะคะก็ไม่แนะนำให้มานะคะแต่มันก็ไม่ได้แบบ มีตลอดทุกวันตลอดทุกอาทิตย์ทุกเดือนใช่ไหมคะแต่เรื่องการทำงานการสมัครงานนะคะทางเกาะใต้มีการประกาศรับสมัครงานเยอะมากๆนะคะเพราะว่ามี ร้านอาหารเยอะมากๆทางเกาะใต้เนี่ย ที่เขาประกาศรับสมัครงานเยอะเนี่ย แล้วก็ร้านอาหารเยอะเนี่ยเพราะว่าทางโซนเกาะใต้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะ นะคะคนที่มาจากต่างประเทศนะคะหรือรวมถึงประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ย จะเล็งมาที่เกาะใต้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะเกาะใต้ สวยทุกฤดูนะคะร้อน Spring Autumn ฤดูหนาวสวยทุกฤดูนักท่องเที่ยวก็เลยลงมาเที่ยวที่เกาะใต้ก่อนนะคะ ทางเกาะเหนือก็ไปเที่ยวเหมือนกันแต่เขาอาจจะเลือกไปทีหลังหรือว่าอาจจะมาทริปต่อไปนะและการประกาศรับสมัครงานทางเกาะใต้ก็เยอะนะคะเยอะมากๆเลยนะคะเห็นประกาศเยอะนะคะตอนนี้ก็ยังมีการประกาศหาพนักงานเยอะมากๆในส่วนของอาชีพเชฟ นะคะขาดแคลนมากๆแล้วก็พนักงานที่ทำงานในร้านอาหารนะคะทั้งงานหน้าร้านแล้วก็งานในครัวในส่วนของ Kitchen Hand ล้างจานมีรับสมัครเยอะมากๆเลยนะถ้าเพื่อนชอบเกาะใต้นะคะเองก็แนะนำให้มาเกาะใต้เพราะว่าเกาะใต้มีหลายเมืองให้เลือกมากๆนะคะทั้งเมือง ที่เออยู่ก็คือเมืองไครสต์เชิร์ชนะคะ เป็นเมืองใหญ่ที่สุดในส่วนของเกาะใต้นะคะก็มีอยู่หลาย ๆ เมืองให้เลือกเลยนะคะ การสมัครงานก็ให้เพื่อนลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Seek Trade Me หรืออื่น ๆ นะคะ หรือเพจคนไทยในนิวซีแลนด์นะคะเขามีประกาศรับสมัครเยอะมากนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศสวยๆ แล้วก็อากาศเย็นๆนะคะ เพราะว่าละแวกของเกาะใต้เนี่ยก็มีที่เที่ยวเยอะมากๆเลยให้เพื่อนๆไปเที่ยวกันด้วยนะ เอ๊ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนได้บ้างสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางมาทำงานหรือมาเที่ยวนะคะ ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับทางฝั่งไหนที่เราอยากจะมาทำงานได้บ้าง เราสามารถที่จะเป็น choice ในการเลือกนะคะ ก็มีทั้งฝั่งเกาะเหนือสุดนะคะ แล้วลงมาหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ในโซนของตรงกลางเป็นเกาะเหนืออยู่เหมือนกันนะคะ เมืองเวลลิงตันนะคะ เมืองหลวงนะคะ และเกาะใต้นะคะ เกาะใต้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เกาะใต้จะเป็นเกาะที่มีความสวยงามมากๆนะคะ จะส่วนมากนักท่องเที่ยวจะลงมาที่เกาะใต้ก่อน ทั้งหมดนี้ก็เป็น choice ในการให้เพื่อนได้เลือกกันนะคะ ว่าถ้าเราอยากจะหาสมัครงานเราจะเลือกโซนไหนดี โซนไหนน่าอยู่สุด ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ให้เพื่อนๆสามารถได้เป็น choice ในการเลือกได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะเอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ให้เอด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับเอในคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเอฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย